ในเราดูด้วยกันใช่ไหม หนูดูแล้วหนูอ้วนหนูไม่ค่อยอยากดูพ่อ ทุกคน พอดีผมเปิดแอร์คลิปนี้ให้เขาดูเขาบอกเขาอ้วน เขาบอกเขาไม่อยากดู <laughs> สวัสดีครับทุกคน วันนี้วันพุธที่ยี่สิบหกเนาะ เดือนมกราคมหกห้า ผมเข้ามาในเมืองอีกครั้งแล้วทุกคนวันนี้พอดีผมมาทำหลายอย่างนะครับทุกคนวันนี้ผมก็มา อ่าพอดีเอาบล็อกเลนแว่นตามาให้ที่ร้าน แล้วก็อ่า มาซื้อสีที่จะไปทาสีบ้าน ที่มีตำแหน่งที่ ซ่อมมาทุกคนแล้วก็จะมาจ่ายค่า เน็ตค่า ไวไฟ แล้วก็มาจ่ายค่าไฟหลายอย่างเลย อ่าแล้วก็เดี๋ยวจะมาซื้อไก่ให้คุณซอมบี้ด้วย ก็ตอนนี้ก็ผมก็ มา ทางลัดอีกละมาทางอำเภอ โอเค เดี๋ยวผมขับรถไปก่อน ทุกคนตอนนี้ผมก็มาถึงในเมืองแล้ว ในอำเภอ ในอำเภอแจ้ห่ม อ่าพอดีผมมาทางลัด ผมก็วันนี้ทำหลายอย่างเลยทุกคนว่า ช่วงบ่ายก็จะมีช่างมาทำคอมอีก อ่า ตอนนี้ผมก็ อ่าจะซื้อสีก่อน ผมไม่รู้ เอ้ยไม่รู้ว่าร้านไหน ขายสี เขาบอกว่าอยู่ซ้ายมือ มีเพื่อนที่เป็นช่างอ่ะเขาแนะนำมาครับผมอยู่ซ้ายมือ อ๋อเจอละ สีทาบ้าน เพราะว่า ท่านเขียนว่าศูนย์รวมสีทาบ้านเอ๊ะมันจอดรถฝั่งนี้ได้ไหม น่าจะได้นะเพราะว่า โชคดีไปเพราะว่าอ่าคืออำเภอบ้านผมอะเขาจะจอดอ่ารถแบบว่า อ่าอะไรนะ วันเว้นวันอะวันขี้วันคู่อะไรของเขาอะคือ คือจอดฝั่งนี้กับฝั่งโน้น โอเค อ่า ทุกคน ตอนนี้มาที่ร้าน ผมกำลัง สีสีท่าบ้าน เอา
เพราะว่าโทรศัพท์กับเนี่ยมันเหมือนอย่างกัน
ทุก ทุกคนตอนนี้ผมก็ซื้อซื้อสีเดี๋ยวถอดแว่นกัน พอดีผมเทียบเทียบหนึ่งเนี่ยขอดูใกล้เคียงเอาใกล้เคียงเนาะ อ่า
มันมีเยอะอาจจะเหลือพอ
อ๋อเห็น ทุกคนตอนนี้ผมก็ สีที่ผมต้องการแล้วก็คือผมจะเอาสีเทา ไป ทากำแพง เพราะว่ามันเป็นรอย ครับผม
ขนาดนี้พอบ่ค่ะ
อ่า
หนังเกาหลี
น่าจะปอนะ ก่อนสมมติมันปอนี่เขามาที่หลังมาผสมเดิมเหมือนเดิมได้ก่อน
ได้
อ๋อโอเค
เพราะมันก็จะมีสามขีดเองอ่ะถ้าเผื่อว่าถ้ามันป้อยนะ
อ่าอ่า อ่าอ่า
จ้ะ
ผมบอกเอานี่ดีกว่าเพราะว่ากัน
เอาอีไปถังหนึ่งก่อนนะจะมา
อ่ากัน ใช่ใช่ใช่เบอร์นี้แล้วครับผม
เดินสีผสม
ทุกคนตอนนี้ผมอยู่ที่ร้านสีในเมืองเอ้ยในเมืองในอำเภอเดอำเภอแจ้ห่ม ก็พอดีผมจะทาสีตรงผนังอะมันเป็นรอยร้าวแล้วเวลาผมโป้ยสีอะมันไม่นี้ อ่าเดี๋ยว อ่าเอาเอาอย่างก็ตีเขาเรียกว่าติดโป้ยสีเขาเรียกอย่างก็ อ่ะ
อันตีแต่น่าจะ
มันต้องโป้ยก่อนนะเออใช่แมนแมนแมน
ใช่ไหม
เออเออเอาหน้าตัวครับผม แล้วก็เอาแปรงตัวเนอะ เอาเอาแปรงทาสีแล้วก็แปรงภูกันด้วยครับ ทุกคนตอนนี้ผมก็จะซื้ออุปกรณ์ไปให้ช่างทีเดียวเลยนึกออกไหม ก็จริงๆผมอยากจะทาที่ด้านหลังบ้านด้วยนะแต่คือ เดี๋ยวค่อยมาดูใหม่ดีกว่าเพราะว่า อ่ามันต้องถ้าทาหลังบ้านนะเด็กๆมันจะกวนเนี่ยมันไม่รู้จะทายังไงทุกคนมันมีสีด้วยใช่ป่ะถ้าสีแล้วมีน้ำมีอะไรก็อันตรายได้กับเด็กอันนั้นไว้ก่อนดีกว่าไว้ไว้ทาทีหลัง ตอนนี้ผมทาในบ้านเพราะว่ามันเป็น จริงๆมันมันไม่ได้ร้าวออกเรื่อยๆนะมันเป็นรอยร้าวแล้วเวลาผมทาสีขาวไปมันเป็นเห็นรอยแล้วมัน เห็นแล้วมันแบบไม่สบายตาทุกคนผมก็เลยกะจะใช้สีเทาเนี่ยไปทาทับไปเลยก็จะเป็นดีไซน์ดีไซน์หนึ่งก็จะสวย ทุกคนตอนนี้ผมอยู่ที่ร้านทาสีพอดีผมผสมสีอยู่ให้ช่างผสมสีไง เพราะว่ามันต้องผสมสีตามที่เราต้องการมันจะเป็นสีแบบแบบไม่ได้ทุกคน ก็ตอนนี้ผมอยู่ที่ กลางอำเภอเลยเห็นไหมอำเภอบ้านผมอำเภอแจ้ห่ม ก็จากบ้านผมมาก็ประมาณประมาณสิบกิโลอ่ะ มันเลยคลินิกมาประมาณ อ่าคลินิกมันกี่กิโลผมก็จำไม่ได้แล้วทุกคนเลยคลินิกมาก็อีกประมาณครึ่งทางมั้ง น่าประมาณสิบสองกิโลอ่ะสิบสองกิโล เพราะวันนี้ผมต้องไปทำหลายอย่างวันนี้ผมมาซื้อซื้อสีเสร็จแล้วก็เดี๋ยวผมไปร้านแว่น ร้านแว่นแล้วก็อ่าไปเสียค่าน้ำเอ้ยไม่ใช่ค่าไฟและค่าเน็ต อะไรหลายอย่างเลยทุกคนวันนี้ก็เหมือนที่ผมบอก อ่าแต่ละวันก็ทำอะไรหลากหลายอย่างตอนนี้ผมก็อ่าเอา เอาข้าวเอาอะไรให้กับ เบบี แล้วซอมบี้เสร็จแล้วซอมบี้เขาก็มันรอหน้าบ้านนะเหมือนเขามาเฝ้าหน้าบ้านให้อ่ะส่วนเด็กๆนอนหลับผมก็เลยรีบมาแล้วก็เด็กก็จะรีบกลับทุกคน ทุกคนตอนนี้ก็เสร็จแล้ว พอดีใช้เวลานานนิดเพราะผสมสี โอเค โอเค ได้สีมาแล้วขอบคุณจันมากครับผม โอเคทุกคนก็ผมได้สั่งสีมาเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวไม่พอไงผมก็มาสั่งใหม่ โอเค อันนี้ผมก็ไปร้านแว่นต่อ ทุกคนตอนนี้ผมก็มาถึงร้านแว่นละ นี่ครับร้านแว่นท็อปเจริญ ก็จะไป ไปเคลียร์เรื่อง บล็อก สวัสดีครับ กดตอนนี้ผมก็อยู่ที่ร้านแว่นท็อปเจริญเพราะว่าผมเอาไอ้ตัวบล็อกบล็อกแว่นอะมา มาให้เขาเพราะว่าที่ผมตัดเลนไงที่ตัดเลนวันนั้นอะที่ ที่เลนสองสองสองระบบอะทุกคนแล้วก็ผมก็เอา ไอ้แว่นเดิมอะที่ที่ผมเปลี่ยนกรอบอะทุกคนที่เป็นเลนเก่าอะพอดีมันมันมันกระจกมันน่าจะ มันน่าจะหลวมเขาน่าจะมาเอากาวติด ก็วันนี้ก็มา ทำแล้วรอกลับเลยส่วนไอ้ตัวนั้นก็รออีกประมาณเจ็ดวันถ้าเกิดเขา มาแล้วเดี๋ยวเขาจะโทรหาผมอีกทีนึง โอเคเพราะวันนี้ โอ้ยวันนี้ทำอะไรหลายอย่างเลยเพราะว่า เดี๋ยวช่วงบ่ายอะช่วงบ่ายก็จะมีช่างคอมมาจากในเมืองลำปางอะ จากบ้านผมไปลำปางก็ประมาณหกสิบโลอะเออเพราะว่าผมไม่มีเวลาเข้าไปเขาก็จะ เอาการ์ดจออะไรมามาใส่ที่ที่นี่พอดีไอ้ตัวเก่ามันไม่ support แล้วทุกคน ก็ผมรอช่วงบ่ายตอนแรกนัดช่วงเช้าด้วยก็พอดีเขาโทรมาเลื่อนเป็นช่วงบ่ายผมก็ว่าดีเหมือนกันนะเพราะว่า อ่าผมก็ได้ทำอะไรหลายอย่างเนี่ยเดี๋ยวผมทำเสร็จผมก็ต้องไป อ่าพอดีจะไปดูร้าน ตู้ อีกนิดหนึ่งครับผมก็จะทำอะไรให้มันเสร็จๆเนาะ โอเคตอนนี้ผมรอก่อน ทุกคนเสื้อสวยไหม วันนี้เสื้อทั้งชุดนี้เป็นของคุณพ่อคุณแม่นะ ท่านแบบเลือกแบบชุดสวยอะนะ ท่านเลือกชุดได้สวย สวยมากเลยก็คือแบบเป็นอุ้ยเป็นไนกี้อุ้ยนี่ทุกคนดูดิ เนี่ยเจอไอ้ไอ้ <laughs> ผม ผมใส่ไปไอ้นั่นไงลงไปหาเด็กไงแล้วมันปีนป่ายอะเสียดายเหมือนกันนะอืม ทุกคน ผมก็ข้ามมาซื้อของ ในเซเว่นแป๊บหนึ่ง อ่าตอนนี้ผมก็เสร็จจากร้านแว่นแล้วแล้วก็ผมก็ อ่า จะจะแวะไปร้านตู้แป๊บหนึ่งทุกคน โอเค อ่า อันนี้ภารกิจที่สองทุกคนตอนนี้ผมก็กลับมาจากในเมืองแล้ว อ่าพอดีผมแวะมาจ่ายค่าอ่า ค่าเน็ตแล้วก็ค่าอะไรกันแล้วค่าไฟ อ่าเมื่อกี้ผมไม่ได้จ่ายเซเว่นแต่ผมเคยจ่ายร้านนี้ไงอ่าเป็นร้านข้างนอก คือก็สะดวกดีอะทุกคน ก็เดี๋ยวผมจ่ายนี่เสร็จใช่ไหม ผมก็จะกลับไปบ้าน อ่าเมื่อกี้ผมแวะซื้ออ่าไก่เห็นไหมมันเป็นไก่อบฟางไง ก็แวะซื้อไก่ไปให้คุณซอมบี้ด้วยเพราะว่าคุณซอมบี้เขาชอบกิน นึกออกไหมนานๆเขากินที โอเคแล้วเดี๋ยวผม จ่าย อ่านี้เสร็จแล้วผมก็กลับละ ทุกคนตอนนี้ผมเทนมจืดแกะนมจืดใส่ถ้วย วันนี้ผมจะไปให้เขาแบบออเดิร์ฟ เพราะว่า เขาเป็นคนชอบทานมากสุขภาพเขาดีมากๆเลย เขาแบบ เดี๋ยวผมกำลังไปเปิด เซอร์ไพรส์ เซอร์ไพรส์พวกเด็กๆโอเค เอาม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 า อ่ะอ่า เดี๋ยว ล้ำหน้าล้ำหลังเลย อ่าอ่าอ่า คน มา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  อ่าเดี๋ยวเดี๋ยว หยิบถาดก่อน พอก่อนได้ไหมก่อนอ่าโอเคหนึ่ง อ่า อ่าโอเค โอเคไหมอร่อยไหม ทุกคน <laughs> เห็นไหม คือเขากินถาดเดียวกันเขารักกันจะตาย แจ็คสันนะ เขาแสดง คือเราก็ต้องมีวิธีกำราบเขาทุกคนนะครับไหม อืม ตอนนี้เขากินนมแพะหมดแล้ว อร่อยอะ เนี่ยทุกคนผมให้เขาตั้งแต่เดือนละเพราะว่าเขาสุขภาพเขาดีเขาถ่ายดีทุกคนถ่ายเป็นก้อนสวย คือมันก็ไม่ได้แข็งมากนะคือถ่ายกำลังสวยอะผมเก็บง่ายด้วยเห็นไหม วันนี้เขากินนมจืดกัน อ่า หมดแล้วเนี่ย หมดแล้ว ยังไง <laughs> ผงมาปลา หมดแล้วก็รีบมาเลยนะ โอเค เอามาพูดคุยกันก่อนดิ มาพูดคุยกันก่อนเนี่ย พี่มาร์คเป็นยังไงมั่ง อะขอสัมภาษณ์หน่อย หลังจากคุณกินนมแล้วเป็นยังไงมั่งฮะพี่มาร์คบอกโอ้ตาอร่อยมากๆเลยอร่อยที่สุดในโลกเลยอืม เธอต้องขอบคุณขอบคุณ เอฟ ซี ที่ส่งมาให้เธอนะ ขอบคุณนะขอบคุณขอบคุณตาที่ไปซื้อให้เธอนะนะ นี่ทุกคน คือ ผมว่าเด็กๆนะผมพี่มาร์กเนี่ยผมอุ้มจะไม่ไหวแล้วหนักมากทุกคน หนัก ทานเก่งอย่างแนโน่นี่ก็เริ่มจะอ้วนแล้วเนี่ยดูหญิงแต่หญิงเนี่ยหืมหญิง เดี๋ยวผมไปเปลี่ยนทุกคน ผมไปเปลี่ยนชุดก่อน ชุดที่จะมาละเลงเล่นกับเขาตอนนี้ผม ยังกอดเขาไม่ได้เพราะว่ามันอยู่ในชุดอันนี้ไง อยู่ในชุดหล่อใช่ไหม <laughs> เดี๋ยว นาโนเธอจะดีใจเลยนั่งหนา ดีใจเลยนั่งหนาอ่ะ โอเคนะเดี๋ยวเดี๋ยวตามออกมานะ โอเคทุกคนเดี๋ยวผมออกมาหาเขา เดี๋ยวผมขอไปเปลี่ยนชุดก่อน